ถ้าจะพูดถึงวงป๊อปหน้าใส ขวัญใจเด็กแนว คู่หูดูโอแห่ง synth-pop ที่มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร นั่นก็คือวง Dept ศิลปินจากค่าย Small Room นั่นเองครับ ถ้าจะให้พูดถึงวง synth-pop synth-pop คือแนวอะไร เพลงอะไร เดี๋ยวผมจะพาคุณไปรู้จักกันเองครับ synth-pop synthesize pop ซึ่งใครหลายคนนะครับอาจจะเรียกว่า electro pop หรือว่า techno pop โดยเป็นแนวเพลงที่มีเสียง sound ดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเกิดจากเสียงสังเคราะห์โดยกระแสเพลง ส่วนเพลง city pop นั้นจะมีความที่คล้ายคลึงและแทบจะแยกไม่ออกจากการเป็นดนตรี synth-pop เรียกได้ว่าแทบจะเป็นเนื้อมวลรวมเดียวกัน จึงทำให้เกิดการผสมผสานระหว่างดนตรีของตะวันตก เช่น ฟังก์ ดิสโก้ โมเดิร์น แจ๊ส และอีกหลายๆแนว เข้ากับเครื่องสังเคราะห์เสียง ซินธิไซเซอร์ จนกำเนิดเป็น city pop ขึ้นมานั่นเองครับ จุดเริ่มต้นของวง Dept ขึ้นมาจาก สอง สมาชิก ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของเบนซ์ ภวัต โอภาสสิริโชติ กับลุค ทาวเซนด์ เป็นเพื่อนที่เรียนอยู่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล แต่เริ่มต้นนั้นทั้งคู่ไม่ได้รู้จักกัน แต่เริ่มจากเบนซ์ที่อยากทำเพลง จึงอยากที่จะหาสมาชิกมาร่วมทีม ซึ่งในตอนนั้นก็ได้ไปเจอกับลุคที่เป็นมือคีย์บอร์ดให้กับวงของเพื่อนของเบนซ์อยู่ เบนซ์จึงอยากจะชวนลุคมาทำเพลงด้วยกัน เพราะตอนนั้นภาพของวงที่เบนซ์วางไว้ควรจะต้องมีมือคีย์บอร์ดด้วย เบนซ์จึงตัดสินใจเลือกลุคเข้ามาร่วมวง ส่วนเพลงที่ผมชื่นชอบนั้น นั่นก็คือเพลงใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่าเพลงหยุดสักทีหรือว่าโคล่านั่นเองครับ
ทำไมต้องคิดถึงเธอ มันทรมานนะเออหยุดอยู่สักที หยุดอยู่สักที
จุดเริ่มต้นนะครับผมมาจากการที่นักร้องนำหรือว่าพี่เบนซ์เนี่ยติดน้ำอัดลมมากๆ หรือว่าติดโคลานั่นเอง จนมีปัญหาสุขภาพตามมา จึงเกิดคำถามภายในหัวว่าหยุดสักทีโดยเอามาอิงจากความรักของพี่เบนซ์และใช้ชื่ออังกฤษว่าโคลาหยุดสักที โดยเพลงนี้จะให้เป็นความสนุกผสมแนวดนตรีซินธิไซเซอร์ของพี่ลุคได้อย่างดี อีกทั้งยังมีช็อตที่ได้ระบายความมันของทุกๆจังหวะของดนตรีจนทำให้หายใจไม่ทั่วท้องเลยทีเดียว นับเป็นเพลงที่มีความ unique และถ้าได้ฟังในคอนคงยืนเฉยๆไม่ได้แน่นอนครับ อย่างไรก็ตาม ดนตรีในประเทศไทยมีหลายแนวหลายไลฟ์สไตล์ให้เลือกฟัง แต่ก็ฝากแนว synth-pop city pop ไว้ในใจกันด้วยนะ ขอบคุณครับผมรับชมครับ